สวัสดี ฉันชื่อข้าวหอม พ่อของฉันเปิดร้านขายของชำเล็กๆในหมู่บ้าน ชีวิตของฉันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่ว่าก็มีเรื่องพิเศษอยู่เรื่องหนึ่งที่ฉันจะไม่มีวันลืมเลย
เอา Lactasoy สองกล่องครับ
ไปหยิบตรงนู้นได้เลย
เท่าไหร่ครับ
สิบบาทจ้า
เราชื่อเหนือนะ เพิ่งย้ายมาที่นี่ บ้านเราอยู่ตรงสุดซอยนู่น แล้วเธอชื่ออะไรหรอ
เราชื่อข้าวหอมนะ
งั้นเรามาเป็นเพื่อนกันนะ
แต่ช่วงเวลาดีๆ มันก็มักจะผ่านไปเร็ว หลังจากตอนนั้นฉันก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลย แรกๆฉันก็โกรธเขาแหละ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ จากความรู้สึกโกรธก็กลายมาเป็นความคิดถึงแทน
เอา Lactasoy สองกล่องครับ
อ๋อ ไปหยิบเอาจากตู้ตรงนู้นได้เลยจ้ะ ยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบบาท อืม แป๊บนึงนะครับ
นี่ สแกนจ่ายตรงนี้ก็ได้นะ
ไม่เจอกันนาน จำเราได้ปะ
เหนือปะ
เหนือทำไมเธอถึงชอบกิน Lactasoy ล่ะ
อืม แม่เราบอกว่ามันมีประโยชน์และมันมีกรดอะมิโนเก้าชนิดเลย อีกอย่างเราคิดว่ามันอร่อยดีนะ
อย่างนี้นี่เอง เราว่าเราก็เริ่มชอบกินตามเหนือแล้วล่ะ